ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจดหมายเหตุมอนฮัน ฉบับที่หนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Title Update สอง และที่หลายๆคนรอคอยกับการกลับมาในรอบ สิบห้า ปีของราชาท้องทะเล Lagiacrus นั่นเองครับผม แต่ก่อนจะไปถึง Lagiacrus นะครับเรามาคุยกันเรื่อง Title Update สอง ที่ได้รับการยืนยันจาก Capcom แล้วก่อนดีกว่า ก็คือมอนสเตอร์ใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับเราจะได้เจอมอนสเตอร์ระดับ Tempered แปดดาว ตัวม่วงตุ๊บตับอีกหลายตัวเลยนะครับซึ่งคาดคะเนไว้ว่าน่าจะเป็นใหม่ทั้งหมดเพราะว่ามอนตัวม่วงที่มีอยู่ในเกมตอนนี้เนี่ยก็มีครบทุกตัวแล้วเนาะรวมถึง Arch-Tempered ใหม่อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับคาดว่าน่าจะเป็นตัวยากพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็รอดูหน้างานกันละกันนะครับส่วนถัดไปที่ Layered Weapon นะครับหรือการแปลงร่างอาวุธนั่นเองหลายๆคนนี่ก็รอคอยนะครับ Layered Weapon ก็คือเราสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างอาวุธได้ตามใจชอบโดยที่ยังคงรักษาสถิติเดิมของอาวุธชิ้นนั้นไว้ได้อย่างดีงามนั่นเองสายแฟชั่นก็จัดหนักได้เลยเต็มที่นะครับพูดง่ายๆก็คือ skin อาวุธนั่นแหละนะครับผมรวมถึงการปรับปรุง Photo Mode สำหรับสายถ่ายรูปนี่ก็ยิ้มแก้มปริเลยเพราะว่า Photo Mode เนี่ยจะถูกปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นในทั้งความสามารถในการแสดงผลตัวละครของเรานะครับเช่นเราสามารถปิดเอาบ้านปิดนก ปิดแมวปิดหมาเราได้แล้วยังปิดเอฟเฟกต์เรืองแสงวุบวาบวุบวาบที่เรากินอะไรเข้าไปแล้วมันก็จะแบบเรืองแสงถัดมาที่ Quality of Life หรือคุณภาพชีวิตทาง Capcom ได้ทำการปรับปรุงหน้าจอการดูรายละเอียด skill ต่างๆด้วยการเพียงแค่คลิกแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับทำให้การปรับแต่ง build ได้ง่ายขึ้นสะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองรวมถึงการปรับปรุงเจ้านก Secret ของเราไม่ให้เอ๋อนะครับในการนำทางต่างๆอีกด้วยถัดมาที่การปรับปรุงอาวุธ Capcom ยังคงปรับสมดุลอาวุธอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการให้ patch นี้มีการ buff Hammer เพิ่มเติมและการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับ Dual Blade นะครับงานนี้สายค้อนและสายดาบคู่เนี่ยถูกใจอย่างแน่นอนนะครับรวมถึง Grand Hub นะครับเมื่อมีเทศกาลการตกแต่งก็ต้องขาดไม่ได้นะครับใน Festival of Accord จะมาในธีมอะไรดีก็รอรุ้นกันอีกทีนะอาจจะเป็นแนวชายหาดก็ได้นะครับผมจะเห็นได้ว่า Title Update สอง ยังคงเน้นไปที่การเพิ่มความยากและความท้าทายด้าน Monster Tempered และ Arch-Tempered นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทาง Capcom ก็ยังตอบโจทย์ความต้องการของแฟนๆอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม Layered Weapon ออกมา รวมถึงยังใส่ใจในการปรับแต่งอิสระในการแสดงตัวตนของเหล่า Hunter อีกด้วยแต่ไฮไลท์ที่ทำให้แฟนๆ Monster Hunter ทั่วโลกตื่นเต้นที่สุดก็คือการกลับมาของ Lagiacrus ราชาแห่งท้องทะเลในรอบ สิบห้า ปีนั่นเองและหลายคนคงสงสัยว่าทำไมมอนสเตอร์ที่โด่งดังขนาดนี้ถึงหายไปจากเกมภาคหลักอย่าง World หรือ Rise คุณ Ryozo Tsujimoto นะครับโปรดิวเซอร์ของ Monster Hunter ได้อธิบายอย่างชัดเจนเลยครับว่า Lagiacrus เป็นมอนสเตอร์ที่นำไปใช้งานได้ยากมากในทางเทคนิคเขาอธิบายเพิ่มเติมว่ามันมีลักษณะคล้ายงูทำให้ระบบในตอนนั้นนะครับยังไม่ทันสมัยมากพอที่จะทำให้มันปรากฏตัวขึ้นในเกม Monster Hunter World และภาค Rise นั่นเองอีกทั้งคุณเรียวโซยังยอมรับว่า Capcom พยายามอย่างหนักที่จะนำมันกลับมาหลายครั้งแล้วแต่ก็พลาดทุกรอบนะครับเนื่องจากปัญหาในการพัฒนาและฝันร้ายของทางเทคนิคเหล่านี้ Lagiacrus เปิดตัวครั้งแรกในฐานะมอนสเตอร์เรือธงใน Monster Hunter Tri บนเครื่อง Nintendo Wii ในปี สองพัน พันเก้า ซึ่งเป็นภาคแรกของซีรีส์ที่นำเสนอระบบการต่อสู้ใต้น้ำโดยเฉพาะ Capcom ได้ออกแบบ Lagiacrus ให้เป็นมอนสเตอร์ที่ใช้พื้นที่ใต้น้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพทางการเคลื่อนไหวการโจมตี ซึ่งทำให้มันกลายเป็นตัวละครเอกที่น่าจดจำในสายตาเหล่าฮันเตอร์ทั่วโลกนั่นเอง ระบบใต้น้ำนี้ยังคงมีให้เห็นอีกครั้งใน Monster Hunter ทรี Ultimate นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นขยายของภาคไตรบน Nintendo ดี เอส และ Wii U แต่หลังจากนั้น Capcom ก็เลือกที่จะยกเลิกระบบการต่อสู้ใต้น้ำโดยสิ้นเชิงจากซีรีส์หลัก เมื่อ Lagiacrus กลับมาอีกครั้งใน Monster Hunter Generation และ Generation Ultimate ก็ถูกบังคับให้ต่อสู้บนบกเพียงอย่างเดียว เนื่องจากไม่มีระบบว่ายน้ำอีกต่อไปแล้วนั่นเอง ซึ่งทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันดูช้าอึดอัด และก็ไม่เป็นภัยคุกคามเท่าที่ควร บางคนถึงขั้นบอกว่า เฮ้ย มันง่ายเกินไปหรือเปล่านะเมื่อเทียบกับสมัยที่ต่อสู้กับมันบนบกและกันในน้ำนะฮะ และนั่นก็คือเหตุผลที่เราไม่เห็น Lagiacrus ปรากฏตัวใน Monster Hunter World หรือภาค Rise เพราะเกมเหล่านี้ไม่มีระบบต่อสู้ใต้น้ำนั่นเองนะครับผม แต่ตอนนี้ Lagiacrus กลับมาอีกครั้งในภาค Wilds โดยจะมาพร้อมกับ Title Update สอง ซึ่งกำหนดปล่อยในช่วงฤดูร้อนปีนี้ ถือเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่หลังจากหายไปจากซีรีส์หลักนานถึง สิบห้า ปี แม้ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าเราจะได้ต่อสู้กับมันในน้ำหรือไม่ แต่หลายฝ่ายคาดว่าเจ้านี่น่าจะไปโผล่ใน Scarlet Forest ซึ่งเป็นแผนที่ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญ และบรรยากาศเหมาะสมกับการปะทะแบบเดือดๆสุดๆนั่นเอง ที่แน่ๆคือ Capcom ได้ปรับการเคลื่อนไหวและพฤติกรรมของ Lagiacrus ใหม่ทั้งหมดให้เข้ากับ engine ของภาค Wilds และระบบต่อสู้ที่ทันสมัย ดังนั้นต่อให้ไม่มีการต่อสู้ในน้ำเจ้านี่ก็ยังน่าจะเป็นภัยคุกคามระดับสูงอยู่ดีนั่นเอง ใครที่เคยคิดว่า Lagiacrus ง่ายรอบนี้อาจจะไม่ง่ายแล้วนะครับผม และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Title Update สอง แล้วพบกันใหม่กับจดหมายเหตุมอนฮันฉบับต่อไป สวัสดีครับผม